มา อันนี้อะไรเนี่ยสงสัย
ก็สงสัยพระเจ้ามาสามเตียแล้วก็อัน
อ่ะอัน
มาสามเตีย
มาสามเถือแล้ว
มาสามเตีย
มาสามทีแล้ว
มาสามข้างแล้วแล้วก็
โดนตีไหม
โดนอยู่แล้วก็
ลองไหม
ลองแล้วก็แต่ก่อนเอากระทาพูดของอาจารย์มาจิ้มมันเจ็บแล้วก็ช้าแล้วเนี่ยตัวนะ
นี่ไอ้ที่หนักๆไปอยู่กลางคืนนี่
เบาไปแล้วเนาะแล้วก็จิ้มแล้วก็นักเห็นไหมช้า
ไหนก็ดีไม่เป็นไรหน่อย
นักกว่าเก่านะ
103นะ103เดี๋ยว110มันก็ขึ้น110
ตื่น จะมาจากไหน
เอามา ขอให้หายไปนะขอให้หมด
อาจารย์ เวลาตื่นมาไปกลางคืนนะมันจะรัดแขนเนี่ยมันติดเป็นก้อนเนี่ยเป็นก้อนหน้าอกกับแขนกับขาเนี่ย แล้วก็ตึงขาตึงแขนออกหน้าอก
เอามา
ตึงเอาส่วน
นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ
นั่งขัดสมาธิ
ทำไมใกล้
เข้าไปใกล้อาจารย์ครับหลับตาพนมมือไว้นะ
เจ้า
หลับตาพนมมือ อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมานังสุขังไอโตนะโมพระเจ้าออกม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 าเลยออกมาออกมาออกมาคุยกันออกมาออกมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติ ปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตออกมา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  ออกมาออกมาเลยออกมาออกมา ออกมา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  ออกมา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  สักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธังออกมาไปสักกะทาวุธไปเถอะ ไปเถอะไปเลย ไปเลยสักกะทาวุธังไปเถอะ กะทาวุธังอยู่ล่างคนแก่ไม่ดี จะเอาอะไรบอกมาเดี๋ยวกูให้มันทำให้ จะเอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรเอาญาติถามนี่จะเอาอะไร
เอาอะไรเอาอะไรนะ
อู้กำเมืองแล้ว
เอาอย่างนะ เอาอย่าง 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 บอกมาเลยเอาอย่าง นะเอาอย่าง ฮะ เอาอย่าง
โอ้เจ็บเลย
เอาอย่าง เอาอย่าง เอาอย่างฮะ
ออกไม่ออกถาม
ฮะบอกเอาอย่าง
ต้องการอะไรจะออกไปเนี่ย
เอาอย่างเอาอย่าง
บอกจะทำให้อะไรบอกไหม
เดี๋ยวจะทำให้
เจ็บ
จะเอาอย่างจะทำให้ ฮะ ออกไป เร็ว ออกมา เอาอย่าง ฮะ เอาอย่าง เอาอย่าง
กูเริ่มโมโหแล้วเอาจัดไป
เร็ว
อยู่นี่อยู่กับเมียกูไอ้ห่าจัดดิ
เร็วเอาอย่าง เร็ว
ไปเลยงั้นมึงไปเลย บอก คุยดิ มึงไล่
ออกไป
โอ้โห
ไปออกไปเร็ว เร็ว เฮ้ย เอาอะไร
หลุดไปเลย มึงซัดเลยเมียจัดเวสสะพุสะเลย จัดเลย นั่นแหละ จะไปไม่ไป
ไปไป ไป
นั่นแหละ นั่นแหละโอ้โหเหี้ยเก่ง
เจ็บจะตายละ
เอาอะไร
จะตายนะ บอกให้เด็กที่มาปองการ ปอเจ็บปอเจ็บอ่ะปอจะตายแล้วเจ็บเจ็บเอาไม่เจ็บ
ไปมาออกเลย
ไม่เจ็บ
ออกไป
มาเจ็บมาเจ็บมาแต่ไปเนี่ยเจ็บ ตึงตีนนะตึงเท้าปวดรองเท้าปวดรองเท้าปวดเท้า โอ้ปวดขาปวดเท้าปวดรองเท้าปวดตีนนะปวดเท้าโอ้ย
อะไร
ออกเท้า
เอามึงตีมันกูตีนี่ไอ้สัตว์เอาผัดกัน มามึงตีนั้นเลยกูตีนี้ไอ้สัตว์เอามึง
ไป ไป เจ็บอ่ะ โอ้ยกูตายละบอลนะมันแค่มา
โอ้โห
ที่มาพอแล้ว
ตัดเลยแสดงว่าโมโหใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ยกูเอาจะตายนะวันนี้
ออกไป
มากูจะตายวันนี้ บังเงากูจะแตกกูจะตาย โอ้ยกูจะตายละอ่ะ
เอาอะไร
กูจะตายบังเงาเลยมันไม่เชิงตึงอ่ะ
ออกกูจะฆ่ามึง
พอละพอละพอละ
พอไปแล้ว
ออกไป อย่านะ ออกมา
โอ้ยเหี้ยใจเย็น
อย่านะกูนะ
จะปล่อยไว้ตายแน่
ตาย
เขาปล่อยไว้กูว่า
ปวดเท้า ปวดออกตีน
หายเลย
ปวดออกตีน
โอ้ เอาดีมากเยี่ยม
ปวดเท้า
สุดยอดเขาไม่ได้เองนี่กูไล่ไม่ออกอ่ะเนี่ย
ปวดเท้า
พลาดเองเลยจ้ะ
โอ้ดี
ใจไม่ดีแล้ว
ใช่
ลุก
นี่ มีแค้นส่วนตัวด้วย
มีโอกาสก็วันนี้นะ
โอ้ อย่าตบ
หาโอกาสมานานแล้วว่างั้น
เจอกันแล้วล่ะ
เหรอ เหรอ
รอมานานแล้วใช่ไหม
ไป
จังหวะเนี้ย
จังหวะได้เลยเฮียกูดูทรงแล้ว กู โอ้สุดยอด กูรอนี่มานานแล้วอีฮา
ตักน้ำมนต์เอาถังใส่น้ำมาครับ
มาเอาน้ำใส่ถังเอาน้ำมนต์มา
โอ้โหไอ้เฮีย ถ้าไม่ได้เขาเนี่ยกูไล่ไม่ออกเลยเนี่ย ไอสัตว์ตีแม่งยังกะโกรธใครมาคือกะแบบตีว่ากูหาเมียใหม่แน่นอนเนี่ย
รอวันนี้มานาน
กูเห็นแล้ว มึงอย่าเผลอนะไอ้เหี้ยไอ้พวกหญิงเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะให้ผัวตี มึง ตีโหดเหมือนโกรธเมียมา เดี๋ยวตัดเลยได้ตัดเลยตัดพักก่อน